ครับก็สวัสดีครับมื้อนี้พบกันวันที่ 10 กรกฎาคม 2565 นะครับ ตรงกับวันอาทิตย์ มื้อนี้สิพามาเบิ่งนะครับ สวนยางของคุณอนุชา คุณยุพาโตภานะครับ อยู่ที่บ้านโคกสว่าง ตำบลเขาดินเหนือจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อันนี้คือยางที่เพิ่นกรีดแล้วนะครับ ยางที่เพิ่นกรีดแล้วนะครับ อันนี้คือหนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยหนึ่งครั้ง มันก็จะเก็บมากองไว้นี่นะครับ รอเอาไปประมูลขายนะครับ ครับ นี่คือบ้านเพิ่นในสวนยางนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปพบพ้อกับเจ้าของสวนเพิ่นเลยครับ ครับ เจ๊พาแห่งบ้านโคกสว่างนะครับกรีดยางครับ ผู้บ่าวครับ กรีดที่มากรีดยางกับผู้บ่าวเพิ่นต้องใช้เป็นกิ๊กกันบ่กูว่านี่ <laughs> โอ้ฝีมือเนาะมากรีดแต่จักโมงครับเนี่ย
มากรีดมื้อเช้านี่จ้า
โอ้
บ่ได้กรีดแต่เดึกแต่ดื่นนำเขาดอกขี้คร้านลุก
คร้านลุก คือบ่มาแต่ตี 1ปกติบ้านเมืองเขาไปแต่ตี 1ตี 2เขาว่า
บ่เวลาหลับเวลานอน
เนาะ
ก็คือนอน
โอ้เฮ็ดการบ้านอยู่
บ่ได้เฮ็ด
มาถ่ากันได้ไหมเว้ยกันกันย่างนำบ่ทันไหมเขากรีดไวกว่าคนย่างไทยกับ <laughs> คนย่างนำบ่ทัน
ต้นนี้บ่ออก
เป็นหยังหยังมันคือบ่ออกจังซี่
หน้าตาย
หน้าตาย
ก็บ่ต้องกรีด
เนาะบ่กรีดมันสิออกติจังเฮ็ดจั่งใดมันสิออกไว้มันใหญ่มันฟื้นแม่นบ่ ครับ จัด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 เลยครับกรีดลงลึกบ่นี่
ก็พอดีพอดีนี่แหละการเลิกแห้งหลายมันก็ถือแกนตัว
โอ้การเปิดนากรีดนี่สิเปิดทางใดครับ มันจังสิถือทางตะเวนตกตะเวนออกทิศเหนือทิศใต้
แล้วแต่ถนัดค่ะ
อ๋อนี่เราแต่ถนัดเอาเลย
แล้วแต่ความพอใจของ
บ่ได้มันสิกรีดได้ง่าย
จ้า
อ๋อ
บอกว่าถือตัวนี้แล้วแต่
อันนี้กรีดมาจักปีแล้วครับนี่ป่านี่
บ่แม่น10 ปีแล้วบ่
จักแล้วเนาะ17 ปี
7 ปี
อ๋อนึกว่า17เอาตัวนี้คือกรีดสูงแต่นะ
ตัวนี้กรีดต่ำบ่ได้มันบ่ออกต้องหาหม่องใดมันออก เปิดหาหม่องมันออกเลย
โอ้ห้อยเขากรีดข้างล่างขึ้นไปแล้วครับ
ข้างล่างมันบ่ออกต้องกรีดข้างเทิงมันจังออก
แต่ก่อนของเขาเด้
เฮ็ดได้แล้วบ่
ใส่ตัวอยู่เห็นหยังเนาะครับ
โหลดมันให้เงินหลายตัว
พอได้ใส่ ครับ เจ็ด เจ็ด กรีดซุมื้อบ่นี่
กรีดวันเว้นวัน
คือบ่กรีดซุมื้อโลด บ่เทน้ำออกอันนี้
บ่เทดอก
ออกดีครับ ยางเพิ่น โอ้ ไหลพอแนว ไหลติ้ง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 เลยครับ พุ่นครับ ผู้บ่าวเจ๊ภาเพิ่นก็กรีดอยู่ทางพุ่นครับ คนละแถว เพิ่นบ่กรีดแถวนำกันเนี่ยครับ ผิดกัน เดี๋ยวตีกัน ครับ เหลือจักแถวนี่
โอ้ บ่หลายดอก เหลือ 10 กว่าแถว
เหลือ 10 กว่าแถว
แม่น
อีพ่อกู
10 กว่าแถวก็เป็นหยัง แถวน้อย
ๆ เออ แถวน้อยๆ ระยะแถวหนึ่งครับ ยาวประมาณกิโลหนึ่งครับ
โอ้ย บ่ปานนั้นเด้อ 10 กว่าแถวพุ้น แถวในพุ้น
อ๋อ ข้างนอกอีก
สี่
คือมียุงวะ
ป่ายางบ่มียุงเป็นไปบ่ได้แล้ว
เออ อันนี้กรีดข้างบนครับ ข้างบน ป่านี่จักต้นก็
1,300 1,400 นี่ล่ะ
1,300 1,400 ต้นนะครับ
การเลื่อน อ๋อ การเลื่อน
กรีดไวๆ นี่แหม พุ่นผู้สาวนำโด่งน่ะ ไปแล้วพุ่นน่ะ
เอาไป ปล่อยเข้าไป
ครับ เปลือกมันหนาดีเนาะ นี่ครับพี่น้อง โอ้ น้ำยางเพิ่นออกดีอีหลีครับ จักมื้อครับ สิเต็มกระโปะหนึ่งนี่
6 มื้อก็เต็มแล้ว 6 มื้อ
6 มื้อนะครับ 6 มื้อ 6 วัน 6 มีด
แม่น
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยติดตามกันใหม่ สำหรับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
เอ้ย